ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ตอนนี้ผมมาอยู่ บ้านแหลมใทรนะครับที่มัสยิดบ้านแหลมใทร เดินทางมาจากสีเกานะครับจากบ้านดุหุ่นนะครับจากบ้าน มากันสามคนนะครับ ก็ตอนนี้ เดินทางมาถึง มัสยิดแหลมใทรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับทางมัสยิดแหลมใทรนะครับก็จัดกิจกรรมละศีลอดในเดือนรอมฎอน ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับอบจ ให้งบประมาณมาแล้วก็ให้ผู้นำชุมชนแต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้านของอำเภอสิเกานะครับ มาร่วมละศีลอด ก็วันนี้เป็นวันที่เจ็ดแล้วนะครับค่ำคืนที่แปดแล้วครับท่านผู้ชม ก็มัสยิดไหนพร้อมนะครับก็ขอไปได้เลยนะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะให้งบมาแล้วก็ ทางอำเภอ ทาง ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังก็ได้มาร่วมด้วยแต่วันนี้ทางท่านผู้ว่าไม่ได้มานะครับติดภารกิจ ก็ให้ทาง ปลัดนะครับปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด มาแทนนะครับ ก็ทางนายกก็ท่านก็เพิ่งรับตำแหน่งไม่กี่วันเองก็ท่านก็ติดภารกิจนะครับ ให้ทางปลัดมา เป็นประธานพิธีเปิดงานในวันนี้นะครับก็ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศ ในชุมชนนะครับ วันละศีลอดคืนวันที่เจ็ดแล้วนะครับ ท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวมาคอยชมและคอยติดตามกันนะครับ ครับพอดีได้น้องๆมาจากราชมงคลด้วยนะครับประมาณสักสี่ห้าสิบคนนะครับ มาร่วม เสิร์ฟให้กับ พี่น้องใน ค่ำคืนนี้นะครับ ทางท่านนายอำเภอก็ได้มอบอินทผลัม ให้กับ หมู่บ้านนะครับแต่ละ มัสยิดนะครับให้ขึ้นมารับ แล้วก็ทาง ท่านนายอำเภอก็ได้มอบอินทผลัมให้นะครับวันนี้นะครับ นะครับทางน้องๆหนูๆก็ได้มาเสิร์ฟให้ด้วยนะครับวันนี้ก็โอกาสดีครับ น้องๆก็พร้อมได้มาแก้บวชด้วยนะครับก็อยู่ไม่ไกลนะครับ จากราชมงคล ก็ได้ ระยะทางก็ประมาณสักสามสิบกิโลเมตรนะครับจาก ราชมงคล มาที่บ้านแหลมใทรนะครับ ก็ตอนนี้ทางผู้นำชุมชนและก็ทางท่านนายอำเภอได้มอบอินทผลัมและก็ได้ร่วม ถ่ายรูปกับ ผู้นำชุมชนแต่ละหมู่บ้านของอำเภอสิเกานะครับ พร้อมกับมอบอินทผลัม ให้กับ ทุกมัสยิดนะครับ ก็เดี๋ยวสักพักนะครับเรามา ละศีลอดพร้อมกันนะครับตอนนี้ก็ เวลาประมาณสัก หกโมงกว่าๆแล้วครับเดี๋ยวประมาณหกโมงสามสิบห้านะครับเราก็ได้มาละศีลอดพร้อมๆกันนะครับ โอเคมาชมบรรยากาศกันต่อนะครับ กับก็ตอนนี้ อ่าละหมาดเสร็จแล้วก็เรามาทานรับประทานอาหาร ไม่ไม่นานก็เราพวกเราจะได้เดินทางกลับนะครับ สักกับสักพักก็ได้เดินทางกลับนะครับชม นี่ครับที่เกาเหลา ครับดูหุ่นนะครับ นี่ข้าวเบิร์ดวันนี้เบิร์ดริดครับ ตอนนี้เสร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ได้เดินทางกลับเลยครับ
bye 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 เดี๋ยวค่อยเจอกัน
เราได้เดินทางกลับเลยครับ ขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังนะครับที่มีนโยบายดีๆอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม
เลขานุการเลขาอะไรเขาเรียกคณะกรรมการอิสลาม
โอเค
ท่านจะมีกำหนดการลูก แต่ที่ท่านมีท่านจะมีรายละเอียด